แล้ววันนี้นะคะโตโต้ก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ ว่าของเหลวที่ไหลออกจากเครื่องนะคะ ที่อยู่ด้านใต้ท้องรถเนี่ยของเรานะคะ มีกี่ชนิดและกี่ประเภท และมีสีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับโตโต้อีกเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรังสิตคลอง2นะคะ แล้ววันนี้นะคะโตโต้ก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ ว่าของเหลวที่ไหลออกจากเครื่องนะคะ ที่อยู่ด้านใต้ท้องรถเนี่ยของเรานะคะ มีกี่ชนิดและกี่ประเภท และมีสีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ จะได้คอยหัดสังเกตนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีรอยรั่วหรือมีน้ำมันเครื่องทุกอย่างรั่วลงมาเนี่ย มันจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ว่าจะเกิดภัยร้ายกับรถของคุณผู้ชมเองนะ เดี๋ยวตามโตโต้มาเลย ค่ะ และสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือน้ำมันเครื่องนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ สีของน้ำมันเครื่องนี่ที่จะแตกต่างจากตัวอื่นๆนะคะ ก็คือจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีความใสนะคะขุ่นนะคะ มีความใสหรือขุ่นนะคะ ให้เอากระดาษทิชชู่แตะขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วมาลองดูนะคะ ตัวนี้คือสีของน้ำมันเครื่องค่ะ นะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือสีของเกียร์ธรรมดาค่ะ หมายถึงว่าน้ำมันเกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสีใสนะคะ แล้วก็ขุ่นนะคะ มีความเหนียวหนืดนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ จะมีสีแดงค่ะ ให้สังเกตง่าย ๆเลย แยกสีกันเลยนะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับน้ำมันเฟืองท้ายค่ะ ให้สังเกตง่าย ๆเลยนะคะ ความพิเศษของเขาจะมีความใสหรือขุ่นดำนะคะ และมีความเหนียวหนืดชนิดที่ว่าเหนียวมากๆเลย ตัวนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันของเฟืองท้ายค่ะ ให้เพื่อนๆคอยสังเกตง่ายๆเลยนะคะ คอยดูนะบางทีจอดรถอยู่เนี่ยอาจจะมีรอยรั่วนะคะ เวลาเราถอยรถออกเนี่ยเราจะได้ดูแลรักษาเครื่องยนต์ของเรานะคะ ให้ยังมีประสิทธิภาพและยังอยู่กับเราไปได้อีกนานนะคะ ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ กับโตโต้นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็สามารถกดคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะโตโต้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ